กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องเล่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรากลับมาเล่นเกม Fishing God กันนะครับของค่าย Spadegaming นะกับทุน หนึ่งพัน point พอนะวันนี้เราจะมาเล่นกันที่ห้องอ่า Expert เหมือนเดิมนะอ่า Expert ละกันนะครับ แล้วปรับเบ็ดกันนะครับผม มาถึงก็ตัดเข้าหน้าปลาพาเลทเลยนะ เบ็ดละสิบละกันนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเรายิงกัน อ่ายิงดีไหมเนี่ย ปลาพาเลทด้วยเออยิงไปไป เหลี่ยมทองคำนะครับเดี๋ยวเราต้องหาเหลี่ยมทองคำ เหลี่ยมนี้ใช้ได้อยู่ไหมได้อยู่ เหลี่ยมนี้นะครับ อัดกันไปก่อนนี่ค้างแช่นะครับแช่ยิงแช่ ถึงจะได้นะครับ รอดู อ๋ออ๋ออ๋อ มีกำไร <laughs> ไม่ขาดทุนก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหน้า หน้าพาเลทนะครับ
You win, I'll go.
เรายิงกันไปต่อนะครับผม ตอนนี้เราต้องใส่กันไปต่อเรื่อยๆก่อนนะ อ่าแล้วส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับหรือไลน์แอดที่ผมพิมพ์ในด้านล่างนะ วันนี้แล้วก็นี่ไงจัด
Golden Fortune Banner.
กระเป๋ากันมา เป๋า
Wealth and prosperity belongs to you now.
แป๋วเลย งามงาม ไส้ ห้าสิบ
Dragon King Treasure.
พันสองโอ้ยตัวนี้นี่เยอะโอ้โหก็หมดด้วย เอาเอาดิเอาดิ
You can become a king now.
มาดีสอง ร้อยห้าสิบ อืมเกือบเอาไม่รอดเกือบไปแล้วนะครับเกือบโดนอยู่แต่ตอนนี้กำไรยังไม่เห็นเลยนะครับ
Golden Fortune Banner. Congratulations,
ใบที่สองก็หนึ่งร้อยเยอะกว่าเดิมห้าสิบ
fortune has arrived. You are rich.
หนึ่งร้อยแล้วนะครับผมมังกรฟ้าร้อยห้าสิบเอ้า
You can become a king now.
ไม่ได้น้อยยังวะ เออเจอดีก่อน อย่าให้จริงว่ะตรงตรง แมงกะพรุนนะครับ น่าจะใช้ได้นะครับสำหรับแมงกะพรุนตัวนี้อ่าหนึ่งพันร้อยโอ้โหได้กำไรเลยอย่างนี้ เฮ้ยยังยังปรับที่ไปเลยยี่สิบแล้วกันครับแมงกะพรุนตัวนี้ครับผม ต้องให้เอาจริงนี่พวกนี้ นี่ ตัวนี้กำไรแน่ครับผมสองพันครับเป็นไงกำไรสามพันครับ
Dragon King Treasure.
เฮ้ยกำไรสองพัน เรายิงต่อยิงแค่เศษบทนี้แล้วกันนะครับ วันนี้กำไรสามพันแล้วเลิกเลยแล้วกัน โอเคครับผมกำไรสามพันนะครับวันนี้สวยๆเลยนะ ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe และแชร์แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและคลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีเจตนาที่จะชักชวนใดๆทั้งสิ้นและสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม เรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ